เขาบอกว่ามันจะท้องเนี่ยมันจะจะยืดขยายใช่ไหมครับยุบหนอพองหนออาตมาก็ถามว่ามันดูยังไงเขาก็บอกว่าพอหายใจเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึกลมอ่ะที่ท้องนะ ปรากฏว่าผมอ่ะอาจารย์ผมนั่งเนี่ยผมใช้เวลานะไม่ถึงสองนาทีอ่ะ ผมเห็นซี่โครงอ่ะมันบานซี่โครงอ่ะตอนหายใจก็หายใจเข้าอ่ะฟูซี่โครงมันอย่างเงี้ยพอออกฟู ฟูฟูไปจับ ตัวบานของซี่โครงได้ก็เลยเรียกมาบอกว่าพี่ผมนั่งไม่ได้เขาถามทำไมอ่ะผมเห็นซี่โครงบานเขาก็เลยถามว่าเคยนั่งมาใช่ไหม ผมไม่เคยผมเพิ่งนั่งเมื่อกี้เนี่ยไม่ถึงห้านาทีเนี่ยผมก็เห็นซี่โครงบานแล้วเขาบอกว่าไม่จริงเขาบอกคนต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะเห็นซี่โครงบานจริงไหมเคยนั่งไหมยุบหนอพองหนอ
ไม่เคย
อาจารย์เคยนั่งไหมครับ อ่ะ อาตมาใช้เวลาสองนาที เห็นซี่โครงบาน เขาก็เหมือนเขาไม่เชื่อเขาหาว่าอาตมาเนี่ยไปหลอกเขาอาตมาก็เลยบอกว่าผมไม่ดูได้ไหม ไอ้ซี่โครงเนี่ยเขาก็บอกว่าได้ไม่ดูท้องงั้นดูลิ้นปี่ ก็ย้ายจากท้องเนี่ยมาลิ้นปี่ แค่คิดนะ ใช้วิธีแค่นึก จับความรู้สึกจากท้องมันมาลิ้นปี่เลย ตอนที่หายใจเข้าอ่ะ อาตมาก็ลืมตาขึ้นมาอีก เขาก็ถามว่าอะไรกันนักกันหนาเป็นอะไรบอกว่าหนักกว่าซี่โครงอีกคราวนี้รู้สองจุดเลยรู้ที่ลิ้นปี่กับรู้ที่ซี่โครง ตอนที่รู้ลิ้นปี่เนี่ยตอนที่หายใจเข้าอ่ะมีความรู้สึกว่าลมอ่ะมันถูกอัดน่ะเพราะว่าเขาให้ดูตรงนี้ไง มีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นท่ออ่ะ ถูกอัดลงไปแล้วมันก็ไปบานไปบานที่ท้องและซี่โครงผมมันก็บานออก แล้วมันก็หุบปุ๊บมันก็ถูกดันเข้ามาบอกคราวนี้จับได้ทั้งท้องทั้งลิ้นปี่เลย คราวนี้เขาก็เลยบอกว่า งั้น กำหนดที่พุทโธ เขาก็บอกว่างั้นไม่ต้องละ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อาตมาพูดว่าไงรู้ไหม พี่ครับ ผมไม่ ผมไม่กำหนดคำบริกรรม บอกผมผมไม่ถนัดผมทำไม่ได้เขาถามบอกทำไมบอกว่าถ้าผมกำหนดคำบริกรรมเนี่ยลมหายใจผมจะไม่รู้เพราะจิตผมจับได้แค่ตัวเดียวถ้าจับคำบริกรรมมันก็จะรู้ว่าพุทโธพุทโธมันจะไม่รู้ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออกบอกไม่รู้ผมทำไม่ได้ผมแยกเป็นสองส่วนไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่างั้นเอายังไงดีล่ะก็เลยพูดคำนี้ พี่ถ้าผมพูดอะไรเนี่ยอย่าโกรธผมนะ พี่รับปากผมนะเขาบอกว่าไม่โกรธหรอก พี่ต้องบอกก่อนว่าพี่จะไม่โกรธผมเขาบอกไม่โกรธโอเคผมบอกว่า คนที่ภาวนาพุทโธเนี่ยพวกเนี้ยกระจอก ไอ้พวกกากก็บอกทำไมอ่ะ ขนาดลมหายใจเข้าออกอ่ะมันยังไม่รู้เลยมันยังต้องหลอกตัวเองเลยว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธโอ้ยไอ้พวกเนี้ยกระจอก อานาปานสติอ่ะมันจะนั่งได้ยังไง ผมว่าปิดคอร์สแล้วเลิกสอนไปเลยดีกว่า เขาก็เลยบอกอาตมาว่าแล้วแต่เลยว่าคุณจะทำอะไรแล้วเขาก็เดินไปเลย เอ้าก็บอกแล้วไงว่าผมพูดได้ไหม บอกว่ามีไว้หลอกเด็กปัญญาอ่อน ไม่ตอนนั้นอาตมาคิดอย่างนั้นจริงๆนะคิดว่าคนที่หายใจอ่ะแล้วไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะหายใจเข้าเนี่ยพวกนี้ปัญญาอ่อนมาก ต้องมาเอาคำว่าพุทธเข้าออกโทอาตมาไม่ได้เป็นแบบนั้น อาตมาเป็นคนที่หลับตาปุ๊บ เห็นเลยเห็นลมเข้าลมออกเลยเป็นแบบนั้นเลย หลังจากนั้นอีกสามวันเขามาสอนเรื่องการเดิน
ยังอยู่ในคอร์สเดี๋ยวไม่กลับบ้านนะ
ยังยัง
หลวงพี่
เพราะว่าคอร์สนี้แหละ
ถ้าเป็นผมหลวงเป็นหลวงพี่ผมก็หลวงพี่ แสดงอิทธิฤทธิ์อย่างนี้ผมหลวงพี่เขาก็ เขาไล่ไปไกลๆนะหลวงพี่
คืออย่างนี้
กลับได้แล้ว
ไปเอง
จบแล้ว
ไม่ไปเอง
เออ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนไปเองนี่พลิกกว่านี้อีก
เออเอา
และแถมนะ จะไปสอนเจ้าอาวาสด้วยนะตอนนั้นน่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคราวนี้หลังจากนั้นอีกสามวันเนี่ยเขาเปลี่ยนจากนั่งดูยุบพองอ่ะเขาให้เดินเดินจงกรม เขาถามอาตมาว่าเคยเดินจงกรมไหมบอกผมไม่เคยเดินจงกรมเลยในชีวิตเขาบอกว่าให้ยืนนี่จำได้นะ อยากยืนหนอไอเราก็มีความรู้สึกว่าทำไมต้องอยากยืนหนอวะ เขาเขาให้พูดนะอ่ะอาตมาก็บอกอยากยืนหนอยืนหนออ่ะยืนหนอยกเท้าหนอยกหนออยากยกหนอเอ้ยเขาบอกอยากยกหนออ่ะอยากยกหนออ่ะยกหนอยกหนออยากเคลื่อนหนอเอาอยากเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ อยากวางหนออ่ะอยากวางหนอวางหนอ อยู่อย่างเงี้ยอาตมาก็บอกว่า พี่แล้วแบบเนี้ย มันจะรู้ว่าเราอ่ะ ยืนแล้วเดินได้ไงเขาบอกนี่ไง คำบริกรรมทั้งหมดเนี่ย ทำให้เราตั้งอยู่ในสติมีสติในการยกยืดยาวอะไรเงี้ย อาตมาเลยถามว่าพี่รู้ไหมในการที่เท้าเราเนี่ยเหยียบไปที่พื้นเนี่ยผมเกิดสภาวะสี่ตัว พี่เห็นไหม เงียบเลย ทำไมรู้ไหมมันไม่มีในตำรา มันเป็นความรู้สึก ไอ้พวกนี้ใช้ความรู้สึกไม่เป็น ทำไมรู้ไหม มันถูกสอนมาไง พอมันเจอกบนอกกะลา นึกออกว่า ตอบไม่ได้เลย เนี่ยลองโยมชิ้นลองลุกขึ้นสิแล้วเหยียบสิมันจะมีความรู้สึกอยู่สี่อย่างเกิดขึ้น
อะไรบ้าง
อ่ะลองดูลองลองดูลองดูถอดรองเท้าถอดรองเท้า
โอ้ยเจ็บเลย
เอา
เอาหลวงพี่เฉลยเลย
โอเค
ผมไม่ต้องไม่ได้นี่มาฟังเฉยๆนะเนี่ย
อ่ะโอเคไม่พิสูจน์ไงอาจารย์เผื่อเขามีเหมือนผม ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อเผื่อเผื่อมี
เผื่อมีคืออย่างนี้ก็เลยบอกเขาว่าก็เลยบอกว่าพี่พี่เห็นเท้าไหมทันทีเลยนะที่เท้าแตะ ตอนนั้นน่ะมันเป็นพื้นกระเบื้อง ทันทีเลยวินาทีแรกเลย วินาทีแรกเลยที่พี่แตะเนี่ยพี่จะรู้สึกถึงความนุ่ม นุ่มก่อนผมจับตัวนุ่มได้ก่อน เขาก็ถามว่ามันหมายความว่าไงนุ่มก่อนก็คือหนังเท้าเราอ่ะ มันจะสัมผัสกับ กระเบื้องมันจะรู้ถึงนุ่มก่อนและหลังจากนั้นมันจะรู้ถึงเย็นเป็นสภาวะที่สอง เย็นคืออะไร ความรู้สึกของกระเบื้องว่ามันเย็น สภาวะที่สาม คือแข็ง แข็งคืออะไรพื้นมันแข็ง สภาวะที่สาม สภาวะสุดท้ายคือรูปยืน เหยียบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่กลายเป็นรูปยืนเขาบอกเนี่ยแค่นี้ยังไม่รู้เลยแล้วจะไปสอนใคร ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่เข้ามายุ่งกับอาตมาเลยตลอดทั้งคอร์สเลย
อ่ะพระอาจารย์มีอะไรจะจะแนะนำผมผมว่าอยากจะพูดอะแต่ว่าเดี๋ยวให้พระอาจารย์ก่อนผมว่าผมว่าตรงเนี้ยเราเราเราคุยกันมาประมาณหนึ่งแล้วล่ะ
ยังยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
เอาเอาให้
ฟังคอร์สนี้ให้จบก่อน
ผมว่าหลวงพี่ไปแสดงอิทธิฤทธิ์
ก็โยมอ๋อยเขาถึงพูดไงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอไม่เคยอยากไปได้ความรู้ใครเลยเอแค่อยากไปอวดว่าเอทำอะไรได้แล้วไปขิงคนอื่น ตอนนั้นตอนนั้นนะตอนนั้นนะ
เอาให้จบเอาให้จบ
อ่าแล้วคราวเนี้ยก็หายไปปรากฏว่าถึงคอร์สนั่งสมาธิ
ยังอยู่อีก
ยังอยู่
สองเหตุการณ์แล้วนะ
แต่แต่คอร์สเนี้ยผ่านมาห้าวันนะตลอดห้าวันด่าทั้งห้าวันเลย เพราะว่าเขาบอกว่าให้อาตมาเนี่ย กำหนด พุทโธพุทโธไอเราก็ด่าตลอดไอพวกกระจอกไอพวกโง่ไอพวกกาก ไอพวกสถุนด่าอย่างนี้เลยนะพวกมึงอ่ะ ไอพวกกระจอก หายใจก็พูดหายใจออกก็โททำไมวะมึงหลับตาแล้วมึงมึงไม่รู้ไงว่ามึงหายใจอยู่อ่ะตายตายหาไปซะให้หมด
เดี๋ยวคอร์สเนี่ยหลวงพี่เป็นคนเดินเข้าไปเองอะเนาะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม แต่กรรมที่เดินเข้าไปหลวงพี่ไม่ได้มีความศรัทธาเดินเข้าไปนี่ถ้าหลวงพี่มีความคิด
อยากตอนนั้นเนี่ยอยากรู้ว่าเขาสอนอะไรกัน ไม่มีอะไรหรอก
ความอยากรู้แต่ไม่ได้มีศรัทธาอันนี้ผมพูดตรงไหมพูดถูกไหม
ถูกต้อง
อ่าพอไม่มีศรัทธามันจะเกิดแรงต่อต้าน
ถูกอาตมาถึงบอกไงว่ามีอาจารย์คนเดียวที่เอาอาตมาอยู่คนเดียวคนอื่นไม่มีใครเอาอยู่ คือเขาบอกว่าคอร์สไอ้นี่ คอร์สวิปัสสนาเขาเขียนคำว่าคอร์สวิปัสสนาเจริญเจริญสติในขณะก้าว แล้วก็คอร์สพองยุบ เขาเขียนอย่างแบบนี้แล้วอาตมาไม่เคยฝึกวิปัสสนาตอนนั้นน่ะแล้วก็สอนเรื่องเกี่ยวกับการเดินจงกรมเราไม่เคยเดินเลยเราก็เลยไปเดิน ปรากฏอ่ะพอผ่านไปวันที่ห้า อาตมาหยุดด่าเลย ตอนนั้นน่ะได้สติแล้ว คิดว่าถ้าตอนถ้าหลังจากเนี้ยอีกเจ็ดวันน่ะมันคอร์สสิบสี่วันแต่อาตมาอยู่เจ็ดวันนะสำเร็จหลักสูตร เดี๋ยวเราให้ฟัง วันที่หกอ่ะหยุดด่าหยุดด่าเลยแล้วตั้งใจปฏิบัติ แล้วในขณะที่เดินจงกรมอ่ะในขณะที่เดินอยู่ มันเข้าสภาวะ คนไม่เคยเดินเลยนะไปเดินที่นั่นวันแรกใช้เวลา แค่วันเดียวนะอีกห้าวันไม่นับนะเพราะด่าตลอด วันวันที่หกเลิกด่าแล้ว สภาวะมันเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ตอนที่ผมเดินอยู่อ่ะ ปรากฏว่ามันตัด ตัดทุกอย่าง โยมชิ้นน่ะนั่งอยู่อาตมารับรู้ถึงความมีโยมชิ้นไม่ได้นะ รับรู้ไม่ได้ ว่ามีโยมชิ้นน่ะนั่งอยู่ถ้าตาอาตมาไม่เห็นนะแต่ถ้าตาเห็นเนี่ยยังรู้ว่ามีคนแค่รู้ว่ามีคนนะแต่รับรู้ถึงการมีไม่ได้ นึกออกใช่ไหม อากาศที่ร้อน ก็รับรู้ถึงความร้อนของอากาศไม่ได้ ลมที่พัด รับรู้ถึงลมที่โดนตัวไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยรู้อย่างเดียวว่าเดินอยู่ รู้รูปเดินเดินอย่างเดียวเลยรู้ได้แค่นั้น ประสาททุกอย่างผมตัดหมดเลยอาจารย์สภาวะทุกอย่างตัดหมดแม้แต่การมีของคนที่อยู่ในศาลาเนี่ยผมไม่รับรู้อะไรเลยอาจารย์อากาศก็ไม่รู้ความรู้สึกตัวก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้อย่างเดียวว่าเดินอย่างเดียว
กดพอดกดพอดปุ๊บเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดไฮไลท์สำคัญผมอยากเรียนถามพระอาจารย์ว่า
อืม
สภาวะแบบเนี้ย มันเกิดกับใครง่ายๆไหมมันแล้วมันปกติไหมหรือมันผิดปกติอย่างไรเออ
มันไม่มีอย่างนี้นะองคุณของสติปัฏฐานมีสาม
อืมใช่ต้องถามอาจารย์
อันนี้ไงกันเรา
เพียร
อืมอืมอืม
เพราะ
สติสัมปชัญญะ
ความเพียร
อืม
ที่ท่านพูดมาเนี่ยไม่มีสักอย่าง
สติ
อาจารย์ครับแต่ผมรู้ว่าผมเดินอยู่นะครับ
ก็รู้แต่ว่าความเพียรสติสัมปชัญญะมันไม่มี
อ่าใช่ใช่ถ้าถ้าถ้าผมฝึกมาถึงตรงนี้ผมรู้ว่ามันไม่มี
อันนี้ก็เลยถ้า
มันมีแต่ตัวรวมตัวเพ่งตัวมุ่ง
อืม
ตัวสงบ
อืม
มันไปจุดเดียวอารมณ์เดียวไง
เออมันไปแต่ความเพียรสติสัมปชัญญะตัวนี้ไม่มี องคุณของสติปัฏฐานน่ะมันได้ทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาแต่เนี่ยมันไม่มี
อืม
มันมีแต่มุ่ง
มุ่ง
ที่จะไป
อืม
ไปตั้งมั่นอยู่อันนี้เรียกว่าสมถะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
หาความ ก็ไม่ใช่สมถะ
ก็ไม่ใช่สมถะด้วย
มุ่งไปหาความสงบ
ยังไม่ใช่ยังไม่จัดเรียกว่าสมถะด้วยซ้ำไป
ไม่แล้วสงบตัวนี้ก็ไม่รู้เพราะมันไม่มีตัวรู้
มันไม่รู้เลย
ความเพียรสติสัมปชัญญะมันไม่มี
แล้วมันจัดอยู่ในหมวดหมู่ไหนครับสมถะก็ไม่ใช่วิปัสสนายิ่งห่างไกลใหญ่
ถูก
ไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลย
ทำเองตอนนั้นไม่มีครูบาอาจารย์
เพราะว่า
อ๋อ
ปฏิบัติเอง
เพราะว่าสติปัฏฐานนะมันมีทั้งสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนา
อืม
สติปัฏฐานมี
และองค์คุณของสติปัฏฐานก็สามอย่างความเพียรสติสัมปชัญญะแต่มันไม่มี
อืม
ครับ
ตัวนี้ไม่มี
นอกระบบ
อืม
กบ
การศึกษานอกโรงเรียน
กบกบนอกกะลา
แล้วก็ชื่อ นะชื่อชื่อเขาอะ
อืม
เป็นวิปัสสนาแต่ตัวนี้มันยังไม่ได้เป็นอะไรเลย
อ่ะ
พี่เริ่มต่อ <laughs> ไม่เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวอาตมามีเรื่องนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเพลเนี่ยขอถามอาจารย์นิดนึงครับตอนที่เขาแนะนำให้ผมอยากยกยกหนอยุบหนออะไรนะไออยากยกหนอก้าวหนอย่างหนออะมันมีอยู่ตอนที่ผมบอกว่าผมอะไม่ต้องพูดหรอกว่าอยากยกหนออยากก้าวผมบอกว่าผมมีความรู้สึก เห็นแม้กระทั่งกระดูกอะมันเคลื่อน บอกว่าผมผมว่าผมมีความรู้สึกแบบนั้นเลยว่าเห็นกระดูกเนี่ยมันเคลื่อนไปเนี่ยไม่ต้องบริกรรมเลยและตอนที่ผมมีความรู้สึกสี่อย่างตอนที่เหยียบไปอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะครับอาจารย์ที่เกิดความรู้สึกแบบนั้นอ่ะสี่อย่างสี่สภาวะ
อ๋อตัวนี้มันใจอ่ะมัน
ครับครับ
มันสงบ
มัน
แล้วมันก็จะมุ่งไปที่อารมณ์ตัวนั้น
มันไปจับตัวนั้นได้ใช่ไหมครับอาจารย์อ๋อครับครับ
ใช่แต่ว่าความเพียรสติสัมปชัญญะตัวนี้ไม่มี
ยังเหมือนเดิม
ไม่มีเหมือนเดิม
ผมยังใช้ฐานเดิมอยู่ฐานสงบอยู่
ใช่ อ่าพอมันสงบแล้วมันสามารถรู้ได้
อ๋อมันเห็นแม้กระทั่งกระดูกที่มันเคลื่อนไปอะไรไป
นั่นแหละมันรู้ได้
อ๋อโหเคลียร์
แม้แต่แม้แต่แม้แต่ที่มารู้
นี่นี่นี่ต้องฟังของจริง
ลมหายใจที่ท้อง
ครับครับ
มารู้ อะไรที่โครงเนี่ย
ลิ้นปี่ใช่ใช่ครับ
เกิดจากตัวนี้แหละ
มาจากตัวเพ่งทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ตัวที่มุ่งเพ่งแล้วก็ทำให้สงบตัวนั้นนะมันสามารถรู้ได้
อ๋อครับครับ
แต่ไม่มีสามอย่างเนี่ย
อืม ใช่ครับ
ความเพียรสติสัมปชัญญะไม่มี
ครับ อ่ะ ถ้างั้นก็ต่อเลย
อืม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นน่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า กูเก่ง
อืม
อันนี้พูดตรงๆเลยนะ
อืม
กูเก่ง เพราะเกิดมาเนี่ย อาจารย์เคยบอกว่าในขณะที่เดินจงกรมอ่ะ แล้วเข้าสภาวะได้เนี่ย แกบอกว่ามันยากมาก แม้แต่คนนั่งอ่ะยังทำไม่ได้เลย ไอ้เราก็มานั่งคิดว่าเราไม่เคยเดินเลย กูยังทำได้เลย วันเดียวเอง
อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิอันนี้ไม่ใช่สภาวะหรือเปล่าพระอาจารย์
มานะล้วน
มันอ่ามันเป็นพวกอ่ามันไปเพิ่ม
มันเป็นความ เอาวิชาอะไรก็ไม่รู้อะไร
ๆอีโก้ ไม่ อีโก้อีโก้
รู้รู้แล้วมันไปเพิ่ม
รู้ว่าไปเพิ่ม
อืมอืมอืม
ไปเพิ่มความเห็นผิด
เออก็แสดงว่ากูเก่งเนี่ยแหละเป็นความคิดว่าตัวเองมิจฉาทิฏฐิอ่ะ
ใช่ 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 คิดอย่างนั้นเลย คิดอย่างนั้นจริง
แต่ถ้าหากว่ามันรู้จริงอ่ะมันรู้แล้วมันถึงจะละ
ๆ ใช่
ละความเห็นผิดละ
อืม
คนละอย่างนะ
ตัณหาละทิฏฐิ
อืมคนละอย่างคนละอย่าง
อืมอันนี้อันนี้ผิดอ่ะเมื่อกี้อารู้เก่ง
แต่ตัวเนี้ยรู้แล้วมันเพิ่ม
อ่า ใช่ อันนี้อดีตนะ อ่า ต้องย้ำ ต้องย้ำ และหลังจากนั้นนะคิดว่ากูเก่ง ก็เลยคิดว่าในเมื่อกูเดินได้ ทำไมกูจะนั่งไม่ได้ แล้วนั่งอ่ะ เคยใช้ลมหายใจเนี่ย หายมาแล้ว เพราะฉะนั้นใช้สูตรเดิมเลยคือนั่งแล้วปล่อยจิตให้เป็นอุเบกขา มันบวกกับว่าเราทำมา หกเจ็ด วันแล้วไง ถึงแม้จะด่านะ แต่ตื่นตีสี่นะ ไปเดินจงกรมนั่งสมาธิถึงมืดเลยอ่ะ แล้วกลับมานอน เขาเรียกว่า จิตเนี่ยมันมีกำลังอยู่แล้วไง ถึงแม้จะด่าแต่เราก็ทำนึกออกใช่ไหม
เดี๋ยวเบรกตรงนี้นิดหนึ่งคือเนี่ยจิตคิดชักชวนในการปฏิบัติ
ครับ ครับ
แล้วก็มุ่งไปหาความสงบ
ใช่ครับอาจารย์ มันเป็นอย่างนั้นเลย
ไม่มีความเพียรสติสัมปชัญญะ
ครับ ตอนนั้นผมชอบ ชอบนิ่งอาจารย์
อ่ามันมุ่งไปตรงนั้น
ผมผมยอมรับเลยครับ ตอนนั้นชอบนิ่ง ติดนิ่งอะ ติดนิ่งตอนที่จิตมัน มันหายแล้วมันลงอะ ที่อาตมาบอกว่ามันลงสภาวะแล้วมันนิ่ง มันนิ่งถึงขนาดที่ว่ามันตัดความรู้สึกทุกอย่าง แล้วไปติดสุขตัวนั้นน่ะ โหติดนานตัวนั้นน่ะ
อืม
ตรงนี้ก็เกิดจากที่ว่ามันไม่ชอบความไม่สงบอ่ะ
ใช่ครับ
ชอบฟุ้งซ่านชอบคิดนึกปรุงแต่งไม่สงบวุ่นวายแหละ
โถ ครับ ครับ
และมันก็จะมุ่งไปหาความสงบตัวนี้
ตัวนั้น และดันทำได้ง่ายด้วยนะที่สำคัญน่ะ
อืม
มีความสามารถมาก ทำได้ง่ายด้วย
พอเจอแล้วก็ปิติเลย
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เหมือนนิมิตเลยอ่ะ
เออเหมือนนี่
นึกเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นน่ะ
อืม
คนที่แก้ให้อาตมารู้ไหมคือใคร
อืม
อาจารย์
<chuckles> อืม
อาจารย์ถามว่าท่านจะเลิกทำไหมท่านเอง คำนี้หยุดเลย
<chuckles> แล้ว
เลิกหมด
<chuckles> อะไรนะ
เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้
ถ้าไม่เลิกอาตมาจะเลิกแล้วนะ
เพราะว่า
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ความเพียรสติสัมปชัญญะมันไม่มี
อืม
แล้วอยู่มาสองสามเดือนแล้วนะ
แต่ถ้ามันมีสามอย่างมานี่นะ
อืม
ไม่พัฒนาเลย
ความรู้สึกตัวเกิดเนี่ยสามารถต่อวิปัสสนาได้เลย
อืม
ใช่
แต่ตัวนี้มันต่อไม่ได้
มันนิ่งไง
มันมันประเภทดีสุดยอดแต่มันเอายอดลง
อืม
คือมันนิ่งไง มันนิ่งมากเกินไป
ใช่
มันไม่รับรู้อะไรเลย
มันทำงานไม่ได้ความเพียรสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวไม่ทำงาน
อย่างอย่างนี้มันมันจะก้าวข้ามนะแต่หมายถึงว่าเหมือนต่อยอดของมันง่ายกว่าไหมง่ายขึ้นไหม
มันต้องเลิกทั้งหมดก่อน
โละเลย
มันเหมือนกับ
โละเลย โละ
อ่า
ผิดทางมา
อ่าเรา เราเราเล่นหมากรุกอะหมากหมากฮอตหมากเคาะหมากอะไรพวกนั้นน่ะ
มาคอสครับ
มาฮอตอ่ะ
เล่นต่อไปมันก็แพ้แล้วทำไงต้องล้มกระดาน
เล่นต่อไปก็แพ้
ล้มกระดาน
เลิก
อืม
อาจารย์ล้มกระดานเลยนะ
แล้วตั้งใหม่
อืม
อาจารย์เนี่ยล้มกระดานอาตมาเลย
หรือว่าเนี่ย
อืม
ท่านจะเลิกก็เปล่าล่ะทำแบบเนี้ยมา
อืม
ถ้าท่านไม่เลิกก็ผมจะเลิกก็ท่านแล้วนะไม่บอกก็แล้วไม่ไม่ถอนแล้ว
ใช่ คำนี้แหละ
อืม
เลิกเลยเพราะอะไรรู้ไหมอยู่มากับอาจารย์เนี่ยจะสามเดือนแล้ว
อืม
ไม่ไปไหนเลยย่ำอยู่กับที่อ่ะ
มันก็วนอยู่ที่เดิมแหละ
ใช่
ก็ก็หมายความหมายถึงว่าเมื่อไหร่เนี่ยหมายผมผมเจอหลวงพี่ตอนนั้นแหละแสดงว่าเขาหลวงพี่เพิ่งเข้ามาเลยเหรอ
ใช่ใช่ช่วงนั้นอ่ะ ใช่ใช่
เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆเลยเฟชชี่เลยเหรอ
เพิ่งโอ้ย ถอดด้ามเลยเป็นเฟชชี่เลย
อ่า อ่า
เหมือนกับรถที่โยมติดแล้วว่าแล้วก็ไม่ไม่คลายล็อกไอ้ไอ้ตัวอะไร
เบรกมือครับอาจารย์
เบรกมือไม่คลายล็อกตัวเนี้ยแล้วก็เดินหน้าถอยหลังเร่งพยายาม
อืม
อืมอืม
จะไปเนี่ย
อืมอืม
ไปเสียเว
ทำไปทำมาก็คาดพัง
อืม
ไปเสียเวลาตรงกว่าจะรู้ความรู้สึกตัวนาน
ส่วนนี้เพราะมันไม่มีสามอย่างนี่มา
นาน มันไม่มีไง อ่ะคราวนี้มามามาคุยเรื่องนี้ต่อ
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะทิฏฐิมันเยอะมากนะก็เลยตัดสินใจหลังจากเดิ
อืม